สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ชินวรไม่กังวลศรีสุวรรณยื่นสอบ สิบแปด สส ถือครองที่ดิน สปก.พทบ ห้า แจ้งเป็นที่ดินภรรยาแต่ขายไปแล้ว นายชินวรบุญยเกียรติ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์กรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เดินหน้าสอบกรณีถือครองที่ดิน ซึ่งอาจจะมีลักษณะคล้ายคดีของนางสาวปรินาไกรคุปต์อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ว่ากรณีของตนเป็นกรณีที่ต่างจากนางสาวปรินา โดยกรณีนี้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของภรรยาตน ซึ่งได้รายงานทรัพย์สินตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเป็นผู้แทนอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา เพราะพื้นที่รอบบริเวณดังกล่าวนั้น ไม่ว่าจะอำเภอทุ่งใหญ่หรืออำเภอบางขัน ต่างเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะแบบพทบห้า ในชุมชนต่างๆ มีเยอะมาก โดยไม่ได้เป็นพื้นที่ ป่าและไม่ได้ประกาศเป็นพื้นที่สปก.นายชินวรกล่าวต่ออีกว่า ตั้งแต่มีข่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งปปช.ก็มาตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวของภรรยาตน ก็ไม่ได้ ไปเข้าหลักเกณฑ์ว่าเข้าข่ายบุกรุกป่าหรือว่าผิดกฎหมาย สปก.ทั้งนี้ จากเดิมที่ปปช.ได้ให้ทุกคนที่มีพื้นที่ดังกล่าวชี้แจงปปช.ทั้งหมด ตนก็ได้ชี้แจงตลอด แต่ช่วงหลังปปช.มีข่าวที่อาจจะ มีปัญหาในทางข้อกฎหมาย เพื่อตัดปัญหาภรรยาตนก็ได้ขายที่ดินให้กับคนอื่นไปแล้ว โดยในขณะนี้ก็ไม่ได้มีที่ดินดังกล่าว ในครอบครองแล้ว ดังนั้น ตนจึงไม่กังวลเรื่องที่นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นหนังสือถึงปปช.เพื่อขอให้เร่งรัดการไต่สวน สอบสวนและวินิจฉัยสสที่ยึดถือครอบครองที่ดินของรัฐในรูปแบบสปก.และพทบห้า ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ชะตากรรมของแรมโบ้อีสาน เสกสกล อัฏฐาวงศ์กับอนาคต รวมพลังสร้างชาติไทย สถานการณ์คลิปยืมเงิน สิบห้า ล้านบาทของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ถูกลากดึงไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์ของนายศิระเจนจาคะ และนางสาวปรินาไกรคุปต์โดยอัตโนมัติ เนื่องจากบทบาทของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ก็ดำเนินไปเช่นเดียวกันกับของนายศิระเจนจาคะ นางสาวปรินาไกรคุปต์ นั่นก็คือบทบาทที่เรียกขานกันว่า องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ คำถามก็คือชะตากรรมของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์จะแตกต่างไปจากชะตากรรมของนายศิระเจนจาคะ และนางสาวปรินาไกรคุปต์หรือไม่อย่างไร เนื่องจากนับแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา สังคมรับทราบบทบาทของนายศิระเจนจาคะ นางสาวปรีนาไกรคุปต์ว่าปกป้องชื่อเสียงเกียรติภูมิของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน เปิดเผย แต่ในที่สุดนายศิระเจนจาคะก็ต้องพ้นจากสมาชิกภาพสส แต่ในที่สุดนางสาวปรีนาไกรคุปต์ก็ต้องพ้นจากสมาชิกภาพสสและถูกลงโทษทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สายตาที่มองไปยังนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์จึงมีความเป็นห่วง ในความเป็นห่วงต่อชะตากรรมของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ว่าจะเดินไปในเส้นทางเดียวกันกับเส้นทางของนายศิระเจนจาคะและนางสาวปรินาไกรคุปต์หรือไม่ ก็มีความเป็นห่วงว่าผลกรรมของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์จะกระทบไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่และอย่างไร เพราะไม่เพียงแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะโยนให้เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย หากแต่ยังทำให้การขับเคลื่อนในเรื่องของพรรครวมพลังสร้างชาติไทยมีอันต้องหยุดชะงักลงไป เป็นการหยุดชะงักในขณะที่การกระชับอำนาจภายในพรรคพลังประชารัฐมีความเด่นชัดและเป็นจริง เป็นจริงภายใต้กำมือพลเอกประวิตรโดยตรง คำถามจึงไม่เพียงแต่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังมั่นใจในเส้นทางทางการเมืองภายใต้การค้ำยันของพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงพรรคการเมืองเดียวหรือตระเตรียมในเรื่องของการสร้างพรรครวมพลังสร้างชาติไทย ชะตากรรมของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ชะตากรรมของพรรครวมพลังสร้างชาติไทยจึงสัมพันธ์และยึดโยงกัน ภายใต้ยุทธศาสตร์สืบทอดอำนาจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุดปรินากล้าวพร้อมชนขี้แพ้สอบตกฉุนส่งคนมาจุดประทัดฉลองลั่นไม่เกี่ยวพลังประชารัฐเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนางสาวปรินาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก อีกครั้งระบุตอนหนึ่งว่าอยากให้พรรคร่วมให้เกียรติเจ้าของพื้นที่เดิมคือพรรคพลังประชารัฐลดความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ตนไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วเป็นอิสระในการแสดงความคิดเห็นร้องเรียนดำเนินการสิ่งต่างๆในทางกฎหมายอย่างเป็นอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐ เดิมน่ะกำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านเพื่อน ไม่คิดจะสนับสนุนใคร ไม่อยากคิดอะไร แค่อยากทำใจให้ก้าวข้าม พยายามยอมรับชีวิตใหม่ แต่ปรากฏว่าไอ้ขี้แพ้สอบตกคราวที่แล้ว ส่งคนมาจุดประทัดแก้บน และ เรียกนักข่าวมาทำข่าวว่า จุดประทัดฉลอง ปรินาจบอนาคต ส่งผลให้ปรินา แฮชแท็กเปลี่ยน แล้วเจอกันนะไอ้ขี้แพ้ ขอบคุณที่มาเยาะเย้ย และฝากไปถึงทุกคนในพรรคประชาธิปัตย์ที่จะให้การสนับสนุนมันด้วยว่า แล้วเจอกัน แล้ว อย่าไปลากพรรคพลังประชารัฐมาเกี่ยว นางสาวปรินากล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ปรินาลุ้นระทึก คดีรุกป่า ยี่สิบ เมษายนนี้ อัยการสั่งฟ้อง ไม่ฟ้องคดีอาญา ภายหลังศาลฎีกาพิพากษานางสาวปรินาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ต้องพ้นจากความเป็นสสและตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิต ซึ่งล่าสุดนายประยุทธ์เพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด เปิดเผยถึงความคืบหน้า คดีพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปทส นำสำนวนเสนออัยการ เห็นสมควรสั่งฟ้องนางสาวปรินาข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และพื้นที่ป่าว่าก่อนหน้านี้นางสาวปรินายื่นร้องขอความเป็นธรรมเข้ามาหลายประเด็น และยื่นร้องขอความเป็นธรรม ซึ่งเป็นประเด็นใหม่ ทางอธิบดีอัยการภาคเจ็ดจึงมีคำสั่งตามร้องขอความเป็นธรรมเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาให้พนักงานสอบสวน สอบสวนเพิ่มเติมและนัดฟังคำสั่งคดีในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์กรณีนางสาวปรินาว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต้องอยู่กันด้วยกฎหมายต้องระมัดระวัง คิดว่าหลายอย่างเกิดบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว ดังนั้นควรจะต้องระมัดระวังอย่างที่สุด ทุกคนต้องเคารพกฎหมาย หากทำอะไรผิดต่างๆ ก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้ว ใช่หรือไม่ ก็แก้ปัญหาให้ถูกต้อง ไม่ได้เป็นเอาเป็นเอาตาย ไม่ได้เลือกปฏิบัติ เป็นเรื่องตามกลไกของกระบวนการยุติธรรม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ลงนามในหนังสือ ส่งถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เรื่องร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดราชบุรีเขตเลือกตั้งที่สาม แทนนางสาวปรินาไกรคุปต์ ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้า วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง กำหนดให้มีการจัดการเลือกตั้ง ขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน สี่สิบห้า วัน หากพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งมีผลบังคับใช้ กกต.จะพิจารณากำหนด วันเลือกตั้งและวันรับสมัครคาดว่า จะรับสมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า เมษายน และวันเลือกตั้งคือวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า